เรามาดูสิ่งที่เราทำไปก่อน นี่ ล้อ แล้วก็ดูสีตู้เป็นไง เข้ากันอย่างลงตัว ดุมม่วงกระทะเงินแต่เรา ย้ายมาที่ตู้นี่เลย อันนี้เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับผมยางขอบตู้นี่คือ ใหม่ๆเลยนะตรงนี้ เราได้สร้างเพิ่มขึ้นมานะสร้างเพิ่มขึ้นมาเผื่อลูกค้าที่ซื้อรถไปเนาะอยากจะเอาลังเครื่องมือหรือว่ากล่องเก็บของอะไรต่างๆแล้วแต่ลูกค้าเลยเอามาใส่ได้เลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KUM รถบรรทุกมือสองครับวันนี้เราก็มีรถอัปเดตนะครับผมที่เราแบบปลุกปั้นสร้างมาเลยเนาะก็ไม่มีตัวอย่างเก่าให้ดูนะครับผมก็แต่ดูตัวอย่างใหม่ได้กัน นี่เลยเรา ทำตู้ไปใหม่นะครับผม แต่ก่อนไปดูตู้เดี๋ยวเรา ดูหน้ารถกันก่อน <coughs> หน้ารถนี้ก็คือ เราจะทำสีให้ใหม่นะครับผม ใหม่เหมือนตู้เลย แต่เรายังไม่บอกนะว่าเป็นสีอะไร แล้วก็จะมีลวดลายไหมอันนี้เราขอไม่บอกนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายอัปเดตกันอีกรอบนึงนะครับผมอันนี้เอาให้ชมแบบน้ำจิ้มก่อน คันนี้นะครับผมเป็น10ล้อตู้10บานเนาะ HINO วิกเตอร์เอ้ย HINO ซีรีส์500QDR เนาะ ก็212แรงปี47สภาพหัวนี่คือเดิมๆเลยก็อย่างที่บอกแล้วเราจะไปทำสีนะครับผม ก็ อย่าเพิ่งไปมองมันเรามาดูสิ่งที่เราทำไปก่อนนี่ ล้อ แล้วก็ดูสีตู้เป็นไง เข้ากันอย่างลงตัว ดุมม่วงกระทะเงินแต่เรา ย้ายมาที่ตู้นี่เลย อันนี้เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับผมยางขอบตู้นี่คือ ใหม่ๆเลยนะ สีตู้ก็คือม่วงแบบแจ่มๆเลย ตัดกับสีขาวนะครับผมสะอาดตามากๆตรงนี้ราวข้างเราก็เนรมิตให้มันใหม่กว่าเดิม เป็นลายขาวแดงนะครับผมแล้วก็นี่ตรงนี้ เราได้สร้างเพิ่มขึ้นมานะสร้างเพิ่มขึ้นมาเผื่อลูกค้าที่ซื้อรถไปเนาะอยากจะเอาลังเครื่องมือหรือว่ากล่องเก็บของอะไรต่างๆแล้วแต่ลูกค้าเลยเอามาใส่ได้เลย แล้วก็บางโคนเอ้ยซุ้มล้อแล้วก็ สร้างขึ้นมาใหม่ ให้มันรับกับช่วงล้อเลยนะครับผม คันนี้เป็น10ล้อตู้10บานนะ ดุมม่วงกระทะเงินอันนี้เราทำสีให้หมดเรียบร้อยแล้ว นี่เห็นไหม ซุ้มล้อ หน้าหลังสวยงามครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็มีเป็นราวข้างเล็กๆอีกหนึ่งช่วงเนาะ ประมาณนี้ แต่พี่แพนให้ดูตู้อีกสักหนึ่งรอบคือสวยงามมากๆสีขาวคือสะอาดมากๆเลย ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผม พร้อมใช้งานอย่างแน่นอน ส่วนด้านท้ายนะครับผม ลวดลายสวยงาม อันนี้ไฟท้ายนะครับผมถ้าสังเกตจะเห็นเนาะแต่ถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็นนะครับผม จริงๆมันก็ไม่มีแหละไม่รู้พูดทำไม <laughs> ก็เรายังเก็บงานไม่เรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะใส่ไฟท้ายให้ใหม่ด้วย น่าจะเป็นไฟ LED อย่างแน่นอนประมาณนี้เนาะ สำหรับด้านท้าย เดี๋ยวเราให้ชมตู้กันสักนิดนึง ก็จะมีเศษซากของ อุปกรณ์ช่างนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะทำการเก็บออกให้เนาะ ส่วนสเปคตู้คันนี้ ความยาวก็7เมตร45นะครับผม ความยาวคร่าวๆเนาะ สภาพด้านในคือใหม่มากๆเลย ให้ดูอันนี้ด้วยพี่ เราใส่ไฟในตู้ให้ด้วยเนาะ4ดวง รับรองสว่างแน่นอนใช้งานได้ตามปกติเลย ตู้นี่ก็เปิดปิดง่ายครับผมไม่หนักเนาะ ย้ายมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เช่นกันราวข้างตรงนี้ก็เป็นขาวแดงเรียบร้อยแล้ว ยางขอบตู้นี่เห็นไหม คือใหม่ๆเลยนะเราเปลี่ยนให้ใหม่แบบทุกบานเลยนะครับผม สีล้อแล้วก็ทำให้ใหม่ทุกเส้นทุกวงเลย ค่อนข้างที่จะสวยงามเลย เราให้ดูช่วงล่างกันหน่อยพี่ ช่วงล่างก็ถือว่ายังโอเคนะครับผม สภาพสวยๆงามๆเลย ใช้งานได้ปกติครับผมไม่มีงอแงกลางทางแน่นอน แล้วก็ให้ดูคัสซี ไม่ผุ พื้นตรงพื้นตู้อะไรคือ สภาพดีนะครับผมเราเก็บงานอย่างละเอียดแน่นอน ประมาณนี้ สภาพคือพร้อมวิ่งงานครับผมก็เหลือรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆเนาะ ที่เรายังเก็บไม่ครบนะครับผมก็เช่นพวก สีหัวไฟท้ายอะไรพวกนี้ก็คือ อีกไม่นานก็เดี๋ยวเราน่าจะได้อัปเดตกันนะครับผมประมาณนี้สำหรับ10ล้อตู้คันนี้เนาะก็ หน้าไมค์คันนี้ 730,000 กว่าโลปี 47 เนาะ 730,000 กว่าโลก็ ค่อนข้างที่จะ ไม่เยอะนะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับหน้าไมค์คันนี้ ส่วนราคาอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมว่า เราทำสีหัวทำสีตู้ไปใหม่หมดเนี่ยราคาเท่าไหร่ เบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดสงวนราคาอยู่ที่ 1,90,000 บาทราคานี้ไม่แรงนะครับผม 1,90,000 บาทเนาะ ได้ตู้สวยๆแบบนี้ไปเลย ประมาณนี้ก็ถ้าใครสนใจนะครับผมอยากเข้ามาดูตัวรถเนาะวิ่งเข้ามาได้เลยอยู่เส้นเลี่ยงเมืองบายพาสชลบุรีคันนี้ก็จะ เสร็จแล้วจะไปจอดขายอยู่ที่นั่นอย่างแน่นอน แล้วก็ทางออนไลน์ Facebook Fanpage Line แอดแล้วก็เบอร์โทร 0813739793 ครับผม ทักเข้ามาโทรเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมหรือว่าข้อมูลอย่างอื่นเพิ่มเติมได้หมดเลยประมาณนี้ก็วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อฝากติดตามด้วยครับผมวันนี้สวัสดีครับ
Running the streets, yeah, we was living out our dream. Oh, you used to be my brother, I was your provider, and now we separated in two. No, maybe you left, sail away alone. Yeah.